คนเราทุกคนไม่มีดีเลิศไปเสียทุกอย่าง ไม่มีใครว่าเลวชั่วไปเสียทุกอย่าง คนเราทุกคนมีดีมีชั่วอยู่ในตัว เราเลือกหาแต่สิ่งที่ดีคบหาแต่สิ่งที่ดีกัน ชั่วนิดดีหน่อย ผิดนิดผิดหน่อยถ้าอยู่ร่วมกันแล้วมันก็ต้องอภัยกันได้ ไม่ได้เกินหนักหนาสาหัส จะหาดีเสียเลิศก็ไม่มีหรอก หาชั่วเลวที่สุดก็ไม่มี การทำดีทำชั่ว มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เราธรรมดา แต่ถ้ารู้ว่ามันไม่ดีก็เลิกทำแต่ถ้าทำแล้วทำอยู่อย่างนั้นว่าไม่ดี มันก็เป็นเรื่องของอุปนิสัยสันดานของคนแต่ละคนไป เราเลือกคบเลือกหาแต่คนที่ดี อย่าไปตำหนิ อย่าไปสรรเสริญอะไรเกิน เรื่องยินดียินร้ายให้เป็นทำใจให้ว่างให้พอประมาณ อภัยให้กัน การอยู่ร่วมกันได้จะมีความสุขได้ มันก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยคุณโยม เจริญพร